ครับสวัสดีครับ แฟนเพจเทพไทคุยการเมือง วันนี้ วันที่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันสำคัญเป็นประวัติศาสตร์ ของ วงการ ยุติธรรมไทยวันหนึ่งก็ว่าได้ เป็นวันที่คุณทักษิณได้รับการพักโทษ ได้รับการพักโทษเป็นกรณีพิเศษ หลายคนก็บอกว่า คุณทักษิณ ไม่ได้รู้ตัวด้วยซ้ำไป เป็นหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ที่จะดำเนินการ และคุณทักษิณก็ทำตามกฎหมาย ทุกอย่าง คุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีก็พูดอย่างนี้ ผมในฐานะที่เป็นนักโทษมาก่อน และก็เป็นผู้มีประสบการณ์ตรงในการพักโทษ ก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟัง ว่าจริงๆเนี่ยการพักโทษเป็นสิทธิ์ของกรมที่จะพิจารณาแต่ว่านักโทษเนี่ย เขารู้กันก่อนอยู่แล้วแล้วว่าใครจะได้รับสิทธิ์การพักโทษหรือไม่ และก็ได้รับการพักโทษเมื่อไหร่ แล้วก็การพักโทษคุณทักษิณเนี่ยได้รับการอนุมัติ ให้พักโทษครบหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ในวันที่สิบเจ็ดวันที่สิบแปด สามารถกลับได้เลย ก็เลยกลับมาตั้งแต่ตอนเช้าวันที่สิบแปด ซึ่งต่างกับนักโทษคนอื่นๆนะครับ ผมได้รับการพักโทษวันที่ สี่วันเสาร์ที่สี่พฤศจิกา กว่าจะได้ออกก็วันที่หกพฤศจิกา ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่กรมประพฤติไม่ทำงาน ทั้งๆที่ผมเนี่ย มีโอกาส ว่างเว้นจากการไปพบเจ้าหน้าที่คุมประพฤติตั้งสามวัน ก็เหมือนคุณทักษิณเนี่ยครับ แต่ว่าก็ไม่ได้รับ สิทธิ์ได้ออกแบบคุณทักษิณทันทีทันควัน จริงๆนักโทษทุกคนก็เมื่อได้รับการพักโทษแล้วเขาก็อยากจะออกทันทีไม่มีใครอยากจะอยู่ในคุกหรอกครับ แต่ว่า ระบบมันไม่เอื้ออำนวยให้เหมือนกับคุณทักษิณครับ คุณทักษิณออกมา จากโรงพยาบาลตำรวจเลยไม่ได้เข้าเรือนจำเลย ผมเนี่ยตอนออกมาก็ไป พบเจ้าหน้าที่ไปเซ็นเอกสารไปรับใบพักโทษ คุณทักษิณก็คงจะไม่มีอะไรหรอกผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ก็คงอำนวยความสะดวกให้หมด ไม่แน่ใจว่าจะต้องทำประวัติอะไรหรือไม่เพราะว่าตอนเข้าก็ไม่ได้ทำประวัติอะไรเลยก็คงจะไม่มีครับ แล้วก็ออกมา ตั้งแต่หกโมง ถามว่านักโทษคนไหนได้ออก เวลานี้บ้างครับส่วนใหญ่ก็ออกตามเวลาราชการทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ออกไปก็ไปอยู่บ้าน สภาพก็เห็นเห็นอยู่ว่า สภาพแบบนี้เนี่ยไปฟักฟื้นที่โรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์ก็ยังได้เลยแต่ว่าก็ไม่ได้ไปครับ กลับบ้านเลย แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ย ประชาชนดูออกว่าคุณทักษิณเนี่ยป่วยจริงหรือไม่ แล้วก็ ต้องไปรายงานตัวภายในสามวันต่อกรมคุมประพฤติ ผมก็ไม่มั่นใจว่า คุณทักษิณจะไปรายงานตัวหรือไม่ก็คงไม่ละครับกรมคุมประพฤติก็คงไปพบที่บ้านเอาเอกสารไปให้ กำไล อี เอ็ม ก็คงไม่ติดละ ซึ่งหลักของการติดกำไล อี เอ็ม ก็คือหนึ่งก็ไม่ต้องการให้หนีสองไม่ต้องการให้ก่อความผิดซ้ำนะครับแล้วก็สามก็ไม่ไปทำในสิ่งที่ผิดกฎหมาย ซึ่งคุณทักษิณผมก็เชื่อว่าคุณทักษิณก็คงไม่ทำหรอก เลยไม่ติด ไอ้ผมจริงๆก็ไม่ทำเหมือนคุณทักษิณนะแต่แต่ทำไมผมยังติด กำไล อี เอ็ม อยู่ด้วย ซึ่งอันนี้ผมจะขอความเป็นธรรมต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในโอกาสต่อไป ก็วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟัง ว่าที่หลายคนก็บอกว่าคุณทักษิณทำตามกฎหมายทุกอย่างเนี่ยก็อยากจะถามว่าทำตามกฎหมายจริงหรือไม่ แล้วนักโทษคนอื่นเนี่ยได้รับสิทธิ์แบบคุณทักษิณหรือไม่ นะครับนี่แหละ มันเป็นกระบวนการ สองมาตรฐานของกระบวนการยุติธรรมสร้างความเหลื่อมล้ำให้กับ สังคม ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเพียงย่อๆโอกาสต่อไปก็คงจะมาคุยกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ